กระบะ Mitsubishi Triton ถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของ Toyota Hilux หลังมีการฟาดฟันด้านยอดขายกันอย่างดุเดือดสำหรับในตลาดเพื่อนบ้าน แต่กระบะ Ford Ranger ที่คนไทยหลายคนกังวลในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ หรือความเสถียรของโมเดลนี้ กลับเป็นเจ้าตลาดตลอดกาลในเวียดนาม ตามการรายงานยอดขายรถยนต์ใหม่ในเดือนล่าสุด แน่นอนว่ามีความแตกต่างจากเมืองไทยอย่างสิ้นเชิง ซึ่งปิกอัพ Isuzu D-Max ที่เป็นโมเดลขายดีในตลาดเมืองไทย แต่ที่นั่นกลับมีความนิยมน้อยที่สุด สมาคมผู้ผลิตยานยนต์ของเวียดนาม ได้รายงานตัวเลขยอดขายรถยนต์ใหม่ในตลาด ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า อย่างที่เราเคยนำเสนอมาโดยตลอดว่าในกลุ่มปิกอัพขนาดหนึ่งตันของเวียดนาม จะเป็นทางด้าน Ford Ranger ที่เป็นเจ้าตลาด เช่นเดียวกันกับเดือนดังกล่าว ที่มีตัวเลข หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คัน และไม่เพียงขายดีที่สุดในกลุ่มปิกอัพเท่านั้น ยังเป็นโมเดลที่มียอดขายอันดับหนึ่งหากนับรวมทุก segment อีกด้วย สำหรับปิกอัพขายดีอันดับสอง คือ Toyota Hilux จำนวน สามร้อยเก้าสิบ คัน นับว่าเป็นเดือนที่สองของปีที่สามารถแซงหน้าคู่แข่งอย่าง All New Triton ได้ ในขณะที่กระบะจาก Mitsubishi ตามมาอันดับสาม อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง คัน แม้ในภาพรวมจะมีการขายมากกว่ากระบะ Toyota แต่ไม่ได้นำห่างมากนะครับ ถึง Hilux จะเป็นโมเดลเก่าแก่กว่าก็ตาม ส่วนอันดับสี่คือ Isuzu D-Max แม้ในไทยจะขายได้หลัก สี่พัน คันบวกลบ แต่ในเวียดนามเดือนดังกล่าวขายได้เพียง สี่สิบสอง คันเท่านั้น ในตลาดนี้มี nissan navara ด้วยนะครับ แต่ถือว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ที่บริษัทไม่มีการแจ้งยอดขายอย่างเป็นทางการ แต่จากสถานการณ์ Navara เป็นปิกอัพที่มีความนิยมลดลงอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นยอดขายไม่น่าจะสูงมากนัก มาดูการขายสะสม เจ็ด เดือนแรกของปี คือมกราคมถึงกรกฎาคม พบว่าเจ้าตลาดอย่าง Ford Ranger ทำได้มากถึง เก้าพันสามร้อยแปดสิบสาม คัน มีสัดส่วนในตลาดถึง หกสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้ขายดีกว่าเมืองไทยอีกนะครับ ซึ่งยอดขายในไทย หก เดือนแรกในปีนี้ ทำได้ประมาณ ห้าพันหกร้อย คัน หรือเฉลี่ยเดือนละ เก้าร้อย คันนั่นเอง อันดับสองจะเป็นทางด้าน Mitsubishi Triton แม้ในเดือนล่าสุดจะแพ้ Toyota Hilux แต่ยอดรวมทำได้ สองพันแปดสิบแปด คัน คิดเป็น สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งในตลาด อันดับสามคือ Toyota Hilux หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม คัน แชร์ส่วนแบ่งในตลาด สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถึงยอดสะสมจะน้อยกว่าปิกอัพจาก Mitsubishi แต่ตามหลังเพียง สองร้อยยี่สิบห้า คันเท่านั้น และสุดท้ายอันดับสี่ Isuzu D-Max สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน แบ่งสัดส่วนในตลาด สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขการขายในตลาดเวียดนาม ถือว่ามีความแตกต่างกับเมืองไทยโดยสิ้นเชิง และทุกคนคิดอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ